สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันพี่น้องเบิ้งให้ดูเลยค่ะตำถั่วค่ะ เอฟ ซี ค่ะตำถั่วตำถั่วหมูแดดเดียวค่ะมาค่ะ เอฟ ซี ค่ะข้าวเที่ยงค่ะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับผม มาครับพี่น้องมา วันนี้ก็
จัดตามคำขอครูฤทธิ์
ข้าวเที่ยงครับ
อยากกินสมทั่วตำทั่วท่านว่า จัดให้เราเลยค่ะ น้ำลายแตก
วันนี้มี ตำส้มถั่วกับหมูแดดเดียวครับ ว้าน้ำลายไหล อืม
เป็นไง จวดจัด
เมนูนี้ไม่ได้กินนานแล้วครับ มากิน
มาเด้อค่ะพี่น้อง คุมพันทอดหมูแดดเดียวเดี๋ยวคุมพันจะอัพโหลดขึ้นคลิปขึ้นช่อง เพิ่งทำเพิ่งทอดเสร็จ แล้วก็ตำถั่วด้วยค่ะกินข้าวเสร็จ แล้วก็ จะไปผัดผักคันจองค่ะ ผัดผักคันจองต้องผัดทุกวันค่ะแล้วก็ผัด ต้นหอมค่ะ เอฟ ซี ค่ะสองเมนูต้องขึ้นทุกวัน อร่อยไหม จวดจัด
อะไรครับ
อุลิ ไม่พูดไม่จาเลย ถั่วฝักยาวซื้อจากป้าดอกล่ำพี่สาว พี่สาวปลูกอยู่ในนา มะเขือเทศก็ป้าทองจันทร์พี่สาว พริกก็พี่สาวน้องสาว สรุปแล้วคือ มะนาวก็ป้าดอกล่ำนะคะ ผลผลิตคือจาก ที่พี่สาวน้องสาวทำการเกษตร กุมพันก็ซื้อ พี่จะได้มีรายได้ น้องจะได้มีรายได้ ผักกันจองก็เยอะนะคะ ของป้าดอกล่าม ป้าทองจันทร์ พี่สาวกุมพันธ์สองคนค่ะ แล้วก็น้องสาว ผักกันจองก็เยอะออกทุกวัน กุมพันธ์ก็ต้องนำผักกันจองมาล้างแล้วก็นึ่ง นึ่งแล้วก็ อ่า ใส่เกลือ ใส่น้ำเกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ปั้น ปั้นให้พอสะเด็ดน้ำนิดนึง แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกรัดปากให้แน่น แล้วก็อัดช่องฟิตค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นการถนอมอ่า เป็นการถนอมผักคันจอง เวลาเราจะทำกับข้าวเราก็นำออกมาทำได้เลยค่ะ กุมพันธ์อัดไว้ในช่องฟิตค่ะตอนนี้ เพราะว่าผักคันจองพี่สาวกับน้องสาวออกเยอะช่วงนี้ค่ะ ก็ต้อง ก็ต้องซื้อช่วยพี่สาวน้องสาว เป็นการช่วยเหลือจุนเจือกันในครอบครัว กุมพันธ์ก็ไปคิดสร้างสรรค์เมนูว่าจะทำอะไรก็หยิบออกมาทำได้เลยค่ะ แต่ต้อง แต่ต้องนึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็ล้างน้ำประมาณสองน้ำ แล้วก็แช่น้ำเกลือนิดนึง เพื่อจะลดความ ความขมลงมาได้ นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในช่องฟิต เราจะทำกับข้าวแล้วก็นำออกมาทำ แป๊บเดียวเราก็ได้ทานค่ะ ผักกันจองเนี่ย เวลาผัด เวลาแกง เวลาแกง เราควรที่จะไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่งก่อน ถ้าบ่นึ่งนะคะพี่น้อง ถ้าไม่นึ่งนะคะ มันจะฟูองลงเองเลยค่ะ มันจะลอยลอยขึ้นมา อยู่ตามปากหม้อค่ะ แล้วก็ไม่สุกสักทีนะคะ ก็จะช้า ยกเว้นผัดค่ะ ผัดในจวดจัดจวดจัดแป๊บเดียว เสร็จ ผัดดอกผักกันจองอะค่ะ แล้วก็ผัด ผัดก้านเขาอะ สุกเร็วอยู่ แต่ว่าเป็นประเภทแกงที่มีน้ำมีอะไรเนี่ยค่ะ ผักกันจองจะลอยฟูขึ้นมา อยู่ตรงปากหม้อแล้วก็สุกช้า เพราะนั้นก็คือต้องไปนึ่งก่อน นะคะ นึ่งก่อน ตามวิธีการที่ครูพันธ์บอกนะคะ ตอนนี้ก็อัดไว้ในช่องฟิตประมาณห้าถุง จะทำกับข้าวปั๊บก็หยิบออกมาทำเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ มองไปอีกทีหมดแล้วค่ะ <laughs> มองไปอีกทีหมดแล้วเอาคุณพันธ์พูดนานอย่างนี้แหละ ถ้าพูดก็คือต้องพูดให้จบประมาณนั้น หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วก็ยังสงสัยอยู่ครับพี่น้อง
ไปตักอีกเลยไปพี่ไป ตักข้าวมาอีก
ขออนุญาตนะครับ
ถ้าเขาเติมข้าวแสดงว่า อืม อร่อยมาก ผู้เล็กอร่อย ตำถั่วอร่อยนะคะ อร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
มาแล้วครับ <laughs> จานที่สองครับพี่น้อง เมนูวันนี้รู้สึกว่า อร่อยมากถูกปาก
ถูกปาก
นานๆจะได้มาถึงรอบนี้สักที
วันนี้กุมพัน ถ้ากุมพันว่าง เดี๋ยวกุมพันจะไปผัด ผัดไอ้ อะไรนะ ผักคันจองใส่หมู ผัดต้นหอมใส่หมูสองอย่างก่อน แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือพอก็จะไป ไปทำทอดมันผักกันจอง จะไปซื้อหมู หมูสับมาใส่ด้วยค่ะ มีหมูสับ มีพริกแกง แล้วก็มีใบมะกรูดหั่นฝอยเรามีอยู่แล้ว เราก็จะไปซื้อแป้งข้าวเจ้า ซื้อแป้งข้าวเจ้า แป้งมันมีอยู่แล้วค่ะ จะทำ ทอดมันผักกันจองค่ะแล้วก็น้ำจิ้มสามรสค่ะวันนี้ค่ะ อร่อยลงตัว ตำถั่วกับทอดหมูแดดเดียวค่ะพี่น้องเข้ากันอ้ำล้ำเลยแม่นบอก
ครับ
คิดดูก็แล้วกันค่ะข้าวสองจาน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง รวบช้อนแล้วค่ะเสร็จแล้วโคมพันอิ่มแล้วค่ะ อิ่ม กินไปเรื่อยๆนะคุณฤทธิ์นะ บางคนก็จะถามว่าบางคนสงสัยว่าเอฟซี คุมพันคุมพันเกษียณแล้วคุมพันไปเฮ็ดหยังบ่ซานเพิ่นว่า ผู้ปกครองแถวทางบ้านคุมพันก็จะ อ่า ให้ไปสอน พิเศษ ลูกหลาน คุมพันบอกว่าคุมพันไม่ว่างหรอกค่ะไม่มีเวลา ตารางกิจกรรมแน่นเอียดเลยค่ะเพราะว่า คุมพันก็ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำโมดูลที่ห้านะคะ เป็นวิทยากรด้วยนะคะ โมดูลที่ห้าการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะคะ ก็จะต้องอบรมให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรมในระบบออนไลน์ ตอนนี้แล้วก็ตรวจงานในระบบให้กับผู้เข้ารับการอบรม เสนอแนะให้ความรู้ กับ ผู้ที่เข้ามาอบรมโครงการคุรุพัฒนานะคะของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาคุมพันธ์ก็ต้องกราบขอบพระคุณทาง ผู้หลักผู้ใหญ่นะแล้วก็ทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาที่ให้เกียรติคุมพันธ์แล้วก็ให้โอกาสคุมพันธ์ ได้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนี้ ได้ใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในด้านภาษาไทย ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เข้ารับการอบรมนะคะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้ารับการอบรม ให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู หากครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพมีจิตวิญญาณสอนนักเรียนด้วยจิตวิญญาณครูพันธ์เชื่อแน่ว่านักเรียนมีคุณภาพแน่นอน คุณภาพครูดูที่คุณภาพเด็กคุณภาพเด็กก็ดูที่คุณภาพครู นะสองสอง อ่าจะจะไปด้วยกันนะจะสัมพันธ์กัน เด็กจะมีคุณภาพได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคุณภาพของครูครูต้องมีความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสอนการผลิตสื่อนวัตกรรมเทคนิคการสอนเทคนิคการคุมชั้นเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกอย่างเลยค่ะต้องต้องไปด้วยกัน ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้พ่อแม่กิน มื้อละสามเวลาเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พาพ่อไปหาหมอ อาทิตย์ละสามครั้งค่ะน้องคุริเนาะ
ครับ
อังคาร พฤหัสแล้วก็เสาร์ ส่วนตอนกลางคืนก็ตรวจงานให้กับผู้เข้ารับการอบรมค่ะ ในระบบ งานเยอะนะคะภาษาไทยสามสิบสองชิ้น ภาษาไทยสามสิบสองชิ้น วิชาเดียวนะคะแล้วก็ เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาก็ แล้วก็ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สัมมนาอีกห้าชิ้นค่ะเข้าสัมมนาเสร็จต้องตรวจงานผู้เข้ารับการอบรมอีกคนละห้าชิ้น แต่ครูพันธ์ก็มีความสุขใจแล้วก็ จะปฏิบัติหน้าที่ครูที่ได้รับมอบหมายจากทางสำนักงานเลขาธิการครุสภาให้ดีที่สุดให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู นะเต็มเวลาเต็มความสามารถของคมพันธ์นะคะ ตารางกิจกรรมเต็มเลยค่ะ เต็มแน่นเลยเนาะคุณฤทธิ์เนาะ แน่นเลยค่ะแต่ละวัน ต้องบริหารจัดการเวลาให้ได้ เพราะว่างานเราหลายด้านหลายอย่าง เกษียณแล้วก็ได้ทำงาน มีงานมีการรองรับต่อก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลค่ะ แล้วก็เลี้ยงดูน้องแมวน้องสุนัขน้องกระต่ายค่ะ โกมพันธุ์ ทำบุญตักบาตร ออกทำจัดทำคลิป อย่างต่อเนื่อง นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะพบกัน พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้ๆนะคะ คุณพันกับคุณสำเร็จตุลากันเป็นกำลังใจให้ค่ะสองเท่าตายายค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ครับผม
เราจะสู้
<laughs>